TOP Top 7 แหล่งรวมเรื่องราวที่คุณจะต้องเซอร์ไพรส์หรือไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตนี้ จึงจัดอันดับมาให้ได้ชม และแชร์ความเห็นกัน ป่าเขาพงไพรอาจเป็นความงดงามตามธรรมชาติก็จริง แต่ในความเขียวขจีนั้นยังเต็มไปด้วยเรื่องราวเบื้องหลังที่ลี้ลับ และน่ากลัว แม้บางอย่างจะเป็นเพียงตำนาน หรือนิทานที่เล่าต่อกันมา บางครั้งเราก็ต้องประหลาดใจกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าใจแข็งและกล้าพอแล้วก็ ไปพิสูจน์ความหลอนกับเราได้เลย ไปพบกับ 7 ป่าที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก อันดับที่ 7 ป่าเพมเบร คามาเทนเชีย เวลส์ มีมนุษย์ที่เข้าไปตั้งรกรากอยู่ในป่าแห่งนี้ตั้งแต่ 2,500 ปีก่อน แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่คนรู้จักมัน แต่กลับเป็นเรื่องของคนขวานเล็ก แห่งเพมเบรที่ทำให้ป่าแห่งนี้น่าขนลุก โดยพวกเขามักจะใช้แสงตะเกียง ล่อเรือให้เข้ามาใกล้ชายฝั่งของป่าแห่งนี้ เพื่อให้เข้ามาชนกับโขดหินจนเรือล่ม จากนั้นพวกเขาก็ใช้ขวานเล็กบุกเข้าไปในเรือ เพื่อฆ่าผู้คนบนเรือและแย่งชิงทรัพย์สินไป ไม่อยากจะคิดเลยว่า หากเราอยู่ในเหตุการณ์นั้น จะหนีรอดกันอย่างไร อันดับที่ 6 อุทยานตุ๊กตาผี เกาะเล็กๆที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญต้องมาพิสูจน์สักครั้ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในเรื่องลี้ลับของเม็กซิโก และดึงดูดใจให้มาลองของ เกาะตุ๊กตาผีแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่คลองโซซิมิลโก อยู่ทางตอนใต้ของเม็กซิโกซิตี้ ไม่แปลกใจเลยที่เกาะนี้จะดูหลอน สยอง เต็มไปด้วยพลังงานที่เหมือนมีชีวิต ทั้งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย มีเพียงตุ๊กตาหน้าตาแปลกประหลาดห้อยอยู่ตามต้นไม้ แค่บรรยากาศก็ชวนขนลุก และเหมือนมีคำสาปบางอย่างที่ทำให้ไม่อยากเข้าไปบนเกาะแห่งนี้ แล้วคุณล่ะ กล้าเข้าไปกันไหมล่ะครับ อันดับที่ 5 ป่าฮอยอา บาชิว ป่าที่เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับ อาภัพมากมาย จนได้ฉายาว่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทรานซิลวาเนีย ซึ่งประวัติศาสตร์หลอนมาตั้งแต่ปี 1968 เมื่ออเล็กซานดรูชิป นักชีววิทยาที่เดินทางมายังพื้นที่แห่งนี้ ถ่ายภาพ UFO ที่มีลักษณะคล้ายแผ่นดิสลอยอยู่เหนือท้องฟ้าบนป่าแห่งนี้ นอกจากนั้นยังมีเรื่องลี้ลับอีกมากมาย เช่น การพบเห็นแสงไฟประหลาดในป่า รวมไปถึงเรื่องราวของชายเลี้ยงแกะที่หายเข้าไปพร้อมแกะนับร้อยตัว โดยที่ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ที่นี้จึงกลายเป็นป่าที่มีความน่ากลัวติดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 4 ป่าอาโอกิกาฮาระ ถึงแม้ว่าภูเขาไฟฟูจิจะเป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นไป แต่รู้หรือไม่ว่าบริเวณภูเขาไฟแห่งนี้มีป่าอาโอกิฮาระ ซึ่งเป็นป่าอาภัพจนได้รับฉายาว่าเป็นป่าฆ่าตัวตาย ตั้งแต่ศตวรรษที่ 1950 มีผู้คนกว่า 500 คนมาเสียชีวิตในป่าแห่งนี้ ซึ่งก็ไม่แปลกเลย ถ้าคุณจะเข้าไปแล้วพบกับเชือกที่แขวนบนต้นไม้ รวมไปถึงซากรถยนต์และเต็นท์ร้าง แต่ที่นี่อยากจะมาดูด้วยตาตัวเอง อันดับที่ 3 ป่าเดอริ่ง วูด ตั้งอยู่ในเมืองเคนของประเทศอังกฤษ เป็นจุดเกิดเหตุฆาตกรรมลึกลับหลายครั้ง และมักจะมีผู้คนพูดถึงเสียงกรีดร้องที่น่าสยอง ดังออกมาจากป่าในยามดึก เสียงกระซิบที่ไม่รู้ที่มาในวันที่หมอกหนา จนได้รับฉายาว่าป่ากรีดร้องแห่งเกาะอังกฤษ ที่อาจเป็นเสียงของดวงวิญญาณที่มาขอความช่วยเหลือก็เป็นได้ และในอดีต ป่าแห่งนี้จะมีคนต่างถิ่นหรือนักท่องเที่ยวพลัดหลงเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาแบบมีชีวิตอีก ชาวบ้านเล่าว่าบรรพบุรุษมักพูดถึงบริเวณป่านี้ว่าเคยมีการฆ่าตัวตายของทหารในช่วงศตวรรษที่ 18 หลังจากนั้นก็มีเรื่องเล่าว่ามีนักท่องเที่ยวถูกฆ่าจับตรึงร่างไว้กับต้นไม้แล้วตัดศีรษะของพวกเขาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ เป็นเหมือนพิธีกรรมทางศาสนาและลัทธิอะไรสักอย่างนั่นเอง อันดับที่ 2 ป่าโอลด์ เฮาส์ ป่าที่อยู่ในเขตหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งในอดีตเคยเป็นเมืองท่าสำคัญในช่วงยุคปฏิวัติและยุคสงครามกลางเมือง ที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ ป่าโอเฮาส์ที่มีเรื่องเล่าแปลกๆมากมายเกิดขึ้น การพบเห็นโครงกระดูกใส่ชุดเกราะยุคกลาง การพบเรือผีสิงหมาและวัวปีศาจไฟลอยไปลอยมาได้เอง สุนัขไร้หัว และวิญญาณของทหารยุโรป มีคนเชื่อว่าอาภัพเหล่านี้มาจากบ้านชาวอาณานิคมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางป่า เพราะถึงแม้จะเคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าขึ้นหลายครั้ง แต่บ้านหลังนี้ไม่เคยได้รับความเสียหายแต่อย่างใดเลย น่าแปลกไหมล่ะครับ อันดับที่ 1 ป่าเอปปิง เอสเซ็กซ์ อังกฤษ ป่าที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เช่น ป้อมปราการในยุคสำริดที่ถูกพบที่นี่ การต่อสู้ของชาวโรมัน ชาวเซ็กซัน การบุกรุกของชาวนอร์มัน และยังเป็นพื้นที่การล่าราชวงศ์ทิวดอร์ แต่สิ่งที่ทำให้ป่าแห่งนี้ชวนหลอนในยุคปัจจุบันนั้นก็คือ ที่นี่มักเป็นสถานที่ในการก่ออาชญากรรมบ่อยครั้ง ที่บรรดาโจรมักจะมาหลบซ่อนในป่าแห่งนี้ เพื่อดักปล้นฆ่าผู้บริสุทธิ์ และกลายเป็นสุสานของนักเดินทาง เป็นสถานที่ที่รวบรวมวิญญาณที่ชวนหลอนเช่นกัน แล้วคุณล่ะ อยากจะไปเที่ยวป่าแห่งไหนที่ผมพูดถึงบ้างครับ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย